ยังคงอยู่ที่เรื่องของการตรวจล้อมจับยาเสพติดนะคะไปดูกันที่จังหวัดเลยกันบ้างค่ะ
ครับ
กองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 2107 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 21 บูรณาการกำลังร่วมกับฝ่ายปกครอง บุกเข้าตรวจค้นและบังคับใช้กฎหมายต่อผู้กระทำผิดจำหน่ายยาเสพติดในพื้นที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย กองบังคับการควบคุมที่ 3 ร8 กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีโดยกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 2107 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 21 ได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวในพื้นที่ว่ามีการจำหน่ายยาเสพติดบริเวณบ้านเลขที่ 96 บ้านนาดีหมู่ 1 ตำบลนาดี อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย จึงได้นำกำลังพลบูรณาการกำลังร่วมกับฝ่ายปกครองอำเภอด่านซ้าย และสภ.ด่านซ้าย บังคับใช้กฎหมายต่อผู้กระทำผิดตามพรบยาเสพติด เข้าปิดล้อมตรวจค้นตามร่างกายและที่พักอาศัย
จากการสอบถามนายยอดรักนะครับให้การว่าตนเองเนี่ยได้จำหน่ายยาเสพติดจริงและได้ซุกซ่อนยาไว้ที่บ้านไม่มีเลขที่เจ้าหน้าที่จึงได้ควบคุมตัวไปทำการตรวจค้นบ้านหลังดังกล่าวผลการตรวจค้นนะครับพบยาบ้าบรรจุอยู่ในถุงพลาสติกสีน้ำเงินและสีชมพูจำนวน2ก้อนฝังกลบไว้ในดินนะครับลึกประมาณ20 เมตรขออภัยครับ20 เซนติเมตรบริเวณเสากลางบ้านเจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางมาตรวจนับอย่างละเอียดนะครับที่สภ.ด่านซ้าย
ค่ะ
พบเป็นยาบ้าลักษณะกลม แบบผิวเรียบนะครับด้านหนึ่งมีอักษร W แล้วก็ตัว Y สีแดงจำนวน 1,092 เม็ดแล้วก็สีเขียวอีก 12 เม็ดนะครับรวมเป็นยาบ้าทั้งสิ้นจำนวน 1,104 เม็ดซึ่งได้บันทึกภาพไว้เป็นหลักฐานพร้อมนำผู้ต้องหาและของกลางส่งพนักงานสอบสวนสภ.ด่านซ้ายเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ
ค่ะก็เป็นการตรวจล้อมนะคะเพื่อที่จะจับกลุ่มเรื่องของยาเสพติดกันอย่างเข้มข้นมากเลยนะคะในช่วงนี้ทุกพื้นที่เลยนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นนโยบายเร่งด่วนวาระแห่งชาติเลยค่ะที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะได้บอกไว้นะคะว่าต้องมีการจัดการอย่างเด็ดขาดเลยค่ะ
ครับ ครับผม